โอ้ ของแท้ตัวนี้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNGLEE Gaming Channel นะครับผม วันนี้นะครับลุงลีมีกิจกรรมใหม่จะมานำเสนอ กิจกรรมนั้นมีชื่อว่าแสงทองในเงามืดนะครับผม เป็นกิจกรรมที่ทำให้เราลุ้นรับ skin ทองใช่ไหม โดยการที่เราค้นหาประกายแสงให้ครบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ประกายแสง ประกายแสงตอนนี้ลุงมีอยู่ศูนย์นะ การที่ได้ประกายแสงแต่ละครั้งเราก็ต้องหมุนนะ หมุนครั้งละ สิบแปด อาร์ พี นะครับ เอฟ ซี นี่แล้วมันก็จะมีบอกด้วยนะ นี่ถ้าถ้าคุณหมุนครบห้าร้อยครั้งได้ไปเลย ยี่สิบ ออฟ ห้าร้อย ครั้ง ยี่สิบ ออฟ จะเยอะไปไหม คุณหมุนให้ครบ หกสิบ ครั้ง คุณก็จะได้ เอฟ ซี ก็จะได้ ห้าสิบห้า X Token นะ ห้าสิบห้า Token นะ ถ้าครบ เก้าสิบ ครั้งก็ได้ออฟหนึ่งลูกนะ ซึ่งที่จริงแล้ว สามสิบ ครั้งมันเท่ากับ สามร้อยหกสิบ อาร์ พี นะครับ เอฟ ซี ก็โอเคนะ ก็ถ้าเราหมุนประมาณ หกร้อย กว่า อาร์ พี แล้วก็ได้โทเค็นฟรีๆมา ห้าสิบห้า โทเค็นนะ งั้นเรามาดูกันนะครับว่าลุงจะหมุนแล้วจะได้ประกายแสง เก้าเก้าเก้า หรือไม่ โอเค ลุงหมุนทีเดียวเลยนะ หมุน สามสิบ ครั้ง เพราะหมุน สามสิบ ครั้งมันใช้แค่ สามร้อยหกสิบ อาร์ พี นะ ปกติมันใช้ ห้าร้อยสี่สิบ นะครับ เอฟ ซี เรามาลุ้นกันว่าลุงหมุนประกายแสง เก้าร้อย หมุนประกายแสง สามสิบ ครั้ง สามร้อยหกสิบ อาร์ พี ลุงจะแจ็คพอตแตกหรือไม่ เรามาชมกันเลย ลุย ไม่ต้องแสดงครับผม ใช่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  ต้องการใช้ สามร้อยหกสิบ อาร์ พี เพื่อหมุน สามสิบ ครั้งนะคะ ครับผม ยืนยัน ไปไป โอ้ เฮ้ย เอาว่า ได้เลยเนี่ย โอ้ย ได้ประกายแสงเยอะมากเลยนะ ได้ประกายแสงตั้ง สองร้อยยี่สิบสอง ประกายแสง แถมโทเค็นมาประมาณ ยี่สิบสอง โทเค็นคูณสอง ก็คือ สี่สิบสี่ โทเค็นนะ เยี่ยม แล้วก็ออฟหนึ่งลูกนะ รายละเอียดมันก็จะบอกนะว่าครั้งที่หนึ่งคุณได้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ โอเคอ่ะ ก็ถือว่าเยอะนะ เพราะว่ามีครั้งได้ตั้ง ยี่สิบ ครั้งด้วยนะ ยี่สิบ ประกายแสงต่อหนึ่งครั้งนะ ถือว่าโอเคเลยแหละ ต่อไป ต่อไปถ้าหมุนอีกครั้งหนึ่งลุงจะหมุนอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ครบ หกสิบ ครั้งนะ แล้วเราก็จะได้ ห้าสิบห้า X Token นะ ถึงแม้ว่ามันจะใช้ตั้ง สี่ร้อยแปดสิบ อาร์ พี ก็ตามนะ เรามาลุ้นกัน ลุยเลย ครั้งสุดท้ายแล้ว สี่ร้อยแปดสิบ ดูซิ อีก สามสิบ ครั้งประกายแสง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า จะครบไหม หรือว่าจะแจ็คพอตจะแตกไหม ลุ้น ลุย โอ้ได้น้อยมากเลยอ่ะ โอ้แต่ยังดีนะ เอฟ ซี เห็นไหมครั้งนี้ดีตรงที่ว่าถึงแม้ว่าลุงจะได้ประกายแสงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ประกายแสงก็ตามนะ แต่ลุงได้ออฟมา สาม ลูก เช็ดคุ้มมาก สาม ลูกนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ลูกละ สองร้อยห้าสิบ สาม ลูกก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วนะครับ เอฟ ซี แถมได้โทเค็นมา ยี่สิบสอง อีก ดูดูดูรางวัล ตึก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  โอ้ มีหมุน ครั้งที่ห้าได้ประกายแสง สามสิบ เจ๋งมาก เอ้ย เอาว่ะ ไป นี่อย่าลืมนะครับ เอฟ ซี ถ้าเราหมุน หกสิบ ครั้งแล้วอย่าลืมรับ ห้าสิบห้า X Token นะ ยืนยัน โห ถ้าลุงหมุนอีก สามสิบ ครั้งลุงก็จะได้ ออฟอีกหนึ่งลูกเลยนะเนี่ย จะเอาดีไหมเนี่ยใช้ประมาณสี่ร้อยแปดสิบอ่ะซึ่งตอนนี้ลุงใช้ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยขอดูกันนะ แปดร้อยสี่สิบ อาร์ พี แปดร้อยสี่สิบ อาร์ พี โอเค งั้น ไปเอาเก้าสิบครั้งเลยอีกสี่ร้อย สี่ร้อยแปดสิบ อาร์ พี โอ้โห โคตร โคตรใจเลยลุงนี่มันสุดยอดมากเลยนะเฮ้ยแล้วดูดิประกายแสงที่มีเนี่ยสี่ร้อยสิบเอ็ดแลกอะไรได้บ้างอ๋อประกายแสงสี่ร้อยสิบเอ็ดเราสามารถแลกรางวัลพวกนี้ได้นะถ้าใครอยากได้ โอ้โหนี่โคตรเจ๋งเลยว่าดูดิโปรโมชั่นเลยเนี่ยได้ครบมากฟรีๆด้วยนะอันนี้โคตรเจ๋งเลยว่าเฮ้ยโอ้ยถ้าใครครบเก้าร้อยเก้าสิบเก้าประกายแสงลุงว่ามันเลือกนี้นะ ได้เซ็ตโคม่าโคม่าเซ็ตเยอะมากอ่ะโอ้ยอย่างคุ้มอ่ะ สี่ร้อยสิบเอ็ดแลก Legendary ไม่ได้นะอย่างนั้นต้องไปต่ออ่ะมา ขอให้ได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าไปขอให้ครบเก้าร้อยเก้าสิบเก้าประกายแสงนะครับ เอฟ ซี ลุย ดูซิ อีกสามสิบครั้ง จะได้อะไรลุ้นกัน โอ้ยโคตรเกลือเลย เอฟ ซี ดูดิ ประกายแสงหกสิบสาม หนึ่ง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 มีแต่หนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะโอ้ยอย่างเกลือเลยครั้งนี้เกลือมากแต่อย่างน้อยก็ได้โทเค็นมายี่สิบ ยี่สิบสอง x คูณหกก็เท่ากับเท่าไหร่เนี่ยโอ้ยได้โทเค็นเยอะเกิน ได้โทเค็นมาร้อยสามสิบสองเลยว่ะโอ้ยอย่าลืมนะครบร้อยเก้าสิบครั้งนี่ว่ะเก้าสิบครั้งอย่าลืมรับออฟนะรับไปยืนยันแต่ก็ได้แค่สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่เองอ่ะเอออะไรวะ เก้าสิบถ้าบวกอีกสามสิบได้โทเค็นเก้าสิบเก้า เอาวะถือว่า เอาโทเค็นละกันบวกเอาอีกทีป่ะเอาให้ครบร้อยยี่สิบครั้งไปเลย ไหนๆแล้วมาถึงขนาดนี้แล้วดูสิ แจ็คพอจะแตกไหมเนี่ยแสงทองในเงามืด โอ้ยยิ่งเล่น ยิ่งกดยิ่งเกลือว่ะ เอฟ ซี จริงนะยิ่งหมุนเยอะยิ่งเกลือดูเดประกายแสงเจ็ดสิบสามโทเค็น โอ้ยยับเลยอ่ะดูดิ โคตรยับอ่ะ หมุนครบไปแล้วร้อยยี่สิบครั้งร้อยยี่สิบครั้งได้เลย ได้โทเค็นนะเก้าสิบเก้า โอ้ยดูดิ ใช้ไปแล้วว่าตอนนี้ลุงนี่แบบอย่างเยอะ <laughs> ใช้ไปอย่างเยอะ กี่ อาร์ พี แล้ววันนี้โอ้ย หนึ่งพันแปดร้อย อาร์ พี แล้วนะครับ เอฟ ซี หนึ่งพันแปดร้อย อาร์ พี ลุงได้ประกายแสงห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะ ถ้าลุงกดอีกสามสิบครั้ง มันก็ยังไม่ได้ Exclusive Pack นะต้องกดอีกหกสิบครั้งนะหกสิบครั้งคือสี่ร้อยแปดสิบคูณสองนะล้มละลาย เพราะกดแต่ละครั้งโอกาสที่เราจะได้ประกายแสงนี่มันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี ยังไงลุงก็ขอแค่หมุนแค่หนึ่งร้อยยี่สิบครั้งก็พอแล้วล่ะนะถือว่ามาดูกันว่าการที่ลุงหมุนไปแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งใช้ไปทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย อาร์ พี ลุงได้อะไรบ้างนะครับผม ที่แน่ๆคือได้ประกายแสงมาห้าร้อยสี่สิบเจ็ดประกายแสงห้าร้อยสี่สิบเจ็ดสามารถแลกกรอบได้ไหมเซ็ตได้ไหมไม่ได้นะ ได้เต็มที่ก็ skin อุ้ย skin ระดับ legendary ยังแลกไม่ได้เลยอะ epic ได้ไหม epic ได้อันเดียวอะแต่ epic อันเดียวพันสามห้าก็โอเคนะ มีอย่างอื่นไหมเอามาแลกแบบ orb ห้าลูกมีไหม เออ นี่ไง เอาห้าร้อยเอามาแลก Exclusive Pack ก็ได้นะ ถูกไหม นี่แกบแบ็กลุงว่าอันนี้ดีนะ คุ้มนะ อันเนี้ย อันเนี้ยคุ้มแกบแบ็กเนี่ยดังนั้นลุงขอเอาห้าร้อยสี่สิบเจ็ดมาแลกแกบแบ็กนะ ยืนยัน แล้วก็เหลืออีกสองร้อยสี่สิบแปด สองร้อยสี่สิบแปดลุงแรก ลุงแรกนี่การ orb สองลูก ยืนยัน แล้วก็เหลือแปดสิบสาม แปดสิบสาม เอ้ยยังได้นี่อีกหนึ่งลูก โอเค ถือว่า เหลือหกช่างมัน มา เรามาดูกันทั้งหมด การหมุนไปแล้ว หมุนไปทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบครั้ง ใช้ หนึ่งพันแปดร้อย ครั้ง ได้ประกายแสงมาประมาณห้าร้อย เอาประกายแสงมาแลกของรางวัล เรามาดูซิ ลุงจะได้อะไรบ้าง หลังจากแลกหมดแล้ว โอ้โห ลุงได้นี้เลยนะ ได้แกบแบ็กมันแลกแล้วได้แกบแบ็กหนึ่งแกบแบ็กนะ ได้ orb มาสองลูก ได้ orb มาทั้งหมดเจ็ดลูกนะ โอ้ยแล้วโทเค็นรู้ๆว่าพันสามแล้วว่ะ โอ้โห โทเค็นโคตรเยอะอะ ได้นี่มาหนึ่งกล่องนะเฮทิกเชส โอเค เรามาลุยกันมาเปิดกันเลยดีกว่า หมู orb เจ็ดลูกกับไอเนี่ย ถ้าตีมูลค่าไอพวกนี้ก็น่าจะเกินพันแปดร้อย อาร์ พี แล้วนะ งั้นลุงขอเปิด orb สองลูกก่อน ลุย โอ้ ไม่เป็นไร มา orb ห้าลูก ลุย โอ้ อะไรเนี่ย ได้แต่ชิ้นส่วน skin ห้า มันไม่มีอะไรที่มันแบบ แจ็คพอตเลยเหรอวะ ไฮไลท์มันอยู่นี่ว่ะ นี่ มันบอกว่าอะไร Star Name สิบ สองพันยี่สิบสอง แกบแบ็ก ประกอบด้วยชิ้นส่วน skin สามชิ้น หรือสี่ชิ้น ลุงขอสี่ชิ้น สี่ชิ้น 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 เย้ สี่ชิ้น โคตรเจ๋งอะไป คุ้มละสี่ชิ้น โอ้โห ทั้งหมดของที่ได้นะ ทั้งหมดของที่ได้นะ ดูซิได้กี่ชิ้นส่วน skin โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ชิ้นส่วน skin นะ ดังนั้น มันไม่ลงตัวนะ เพราะมันมันต้องหารสามอ่ะ ดังนั้นต้องย่อยออกสองอ่ะลุงย่อยตัวนี้เดี๋ยวอะ โคตรเจ๋งอ่ะ skin นี้ Professor Professor อ่ะโปร Professor ไรท์นะครับ skin ระดับ เฮ้ย skin นี้เจ๋งนะเนี่ย อัปเกรดเลย หายาก หายาก skin นี้ อ่ะ อัปเกรดเป็นหนึ่ง แล้วก็ต้องพออัปเกรดเสร็จเราต้องสังเวยไปหนึ่งด้วย สังเวย epic ไปละกัน สังเวย epic ครับผม ไป มาคราวนี้มาสุ่มสาม skin ดูซิสาม skin นี้จะมีมูลค่าเกิน หนึ่งพันแปดร้อย อาร์ พี หรือไม่ เริ่มกันเลยครับผมมาเอา epic รวมกัน epic สามอันนะ เอฟ ซี ลุ้นกันตึกตึกตึกลุยโอ้ได้ skin เกลือว่ะห้าร้อยยี่สิบ อาร์ พี แล้วไปต่อไปต่อไปก็ดูซิจะได้ epic สัก skin หนึ่งไหมเนี่ยถ้าได้ epic skin หนึ่งก็ถือว่าโอเคเลยนะแต่ถ้าได้ skin ธรรมดานี่โคตรเกลือเลยโอ้ยโคตรเกลือเลย เอฟ ซี skin ธรรมดาสอง skin แล้วโอ้ยไปวะเนี่ยกิจกรรมนี้ดูเหมือนจะขาดทุนแล้ววะเนี่ยอาจจะไม่ขาดทุนแต่ไม่ได้แบบคุ้มอะไรมากนะก็คุ้มแหละได้โทเค็นเยอะไปดูซิได้ skin เลยโอ้ยได้ skin ระดับ epic โอเคนะก็ถือว่าโอเคเลยกับกิจกรรมนี้นะผลประกอบการของกิจกรรมนี้นะลุงใช้ไปประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย อาร์ พี นะได้มาสี่ skin นะ skin นี้ระดับธรรมดาสามนะห้าร้อยยี่สิบคูณสามเป็นเท่าไหร่เนี่ยห้าร้อยยี่สิบคูณสามเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บวกกับ หนึ่งพัน epic หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะเป็น สองพันเก้าร้อยสิบ อาร์ พี นะใช้ หนึ่งพันแปดร้อย แต่ได้ skin กลับมาตีมูลค่าเป็น สองพันเก้าร้อยสิบ อาร์ พี นะแถมแถมแถมลุงยังได้นี่อีกนะได้ได้โทเค็นค่อนข้างเยอะเลยนะเดี๋ยวเราไปดูประวัติโทเค็นที่ลุงได้มานะลุงว่าเยอะโอ้กิจกรรมนี้ลุงได้โทเค็นมาตั้งสี่ร้อยแปดสิบสี่โทเค็นนะถือว่ากิจกรรมแสงทองในเงามืด หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ อาร์ พี นะลุงได้ skin มาทั้งหมดสี่ skin ตึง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 แถมโทเค็นมาอีกประมาณสี่ร้อยโทเค็นนะครับผมโอเคนะครับ เอฟ ซี กับกิจกรรมนี้ถ้าใครชื่นชอบให้ลุงมารีวิวกิจกรรมแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องลุงด้วยนะครับผมและถ้าใครเล่นกิจกรรมนี้แล้วเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกลุงหน่อยนะถ้าใครแจ็คพอตแตกก็ขิงนะใครเล่นเท่าไหร่กี่ อาร์ พี มาดูซิว่าใครจะคุ้มค่ากว่ากันนะครับผมยังไงก็กดกดไปอย่าลืมมากดรับของพวกนี้ด้วยนะครับ เอฟ ซี โอเคนะครับยังไงก็ลุงไปก่อนเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
Finally, the challenge.
โอ้ ของแท้ตัวนี้